โครงการเราชน,นะโครงการโน่นนั่นนี่กู้ทะลุเพดานกู้ทะลุประวัติศาสตร์กู้เกินจินตนาการเด็กทะลุฟ้าเด็กทะลุแกรดไม่เท่าไอตูทะลุกู้แล้วที่เขากู้กูกู้มาแล้วเกาเอามาให้มือท่านนะ่ะ มันใช้หนี้ให้ลทัทธิพานี่ได้ตังกันแล้วไม่ต้องรับผิดชอบเลยใช่ไหมที่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยลุงตู่เขาใช้ให้หรือว่าแท้จริงแล้วภาระแห่งหนี้สินโซตรวนของดอกเบี้ยบาดแผล ดินมันตกอยู่บนปาประชาชนมันตกอยู่กับชีวิตลูกหลานประชาชนประยุทธ์จนันโอชาคุณอยู่มาได้ยังไงอยู่จนเด็กต้องดแสดงการแขวนคออยู่บนสะพานลอยมันอยู่กันมาได้ยังไงวะพี่น้องผมสารภาพตรงๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาจะทําอะไรเมื่อกี้คือไอ้น้องผู้ชายเนี่ยมันพูดเสร็จแล้วน้องผู้หญิงก็มาบอกว่าพี่ขาพี่ขาเดี๋ยวนักเรียนเลวเขาจะทาอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็นึกไม่ออกก็เอาไม้ให้น้องเขาเลยว่าบอกน้องอธิบายเลยน้องจะทําอะไรว่าไปเลยพอเห็นห้อยตัวลงมาเนี่ยผมตกใจนะครับใจหายพยายามนึกภาพว่าะเป็นประยุทธ์ นี่ความรู้สึกมันจะขนาดไหน